กลางดึกของคืนวันพฤหัสที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงทางรถไฟขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อรถไฟ2ขบวน ซึ่งมีผู้โดยสารเต็มคันนะคะ ชนกันอย่างแรงจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากค่ะ หน่วยกู้ชีพและทีมกู้ภัยประจำจุดภาชี ต้องระดมกำลังกันเข้าช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บกว่า100ชีวิตนะคะและการกู้รถไฟในครั้งนี้ก็ต้องใช้เวลายาวนานกว่า 20 ชั่วโมงค่ะ ติดตามภารกิจนี้ได้กับทีมภาคสนามรายการคนกู้ภัยค่ะ
ทีมงานรายการคนกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุจากห้องศูนย์ข่าวรายการคนกู้ภัยว่าได้เกิดอุบัติเหตุรถไฟชนกันในพื้นที่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาสาและเจ้าหน้าที่กู้ภัยพุทธไทยสวรรค์มูลนิธิป่อเต็กตึงอยุธยาเร่งระดมกำลังเข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเนื่องจากมีผู้บาดเจ็บหลายรายและมีผู้โดยสารบนรถไฟทั้งสองขบวนจำนวนนับร้อยชีวิตรอการช่วยเหลืออยู่ทีมงานรายการคนกู้ภัยจึงรีบตรวจสอบข้อมูลและลงพื้นที่เพื่อติดตามการปฏิบัติภารกิจของเหล่าคนกู้ภัยครั้งนี้ในทันที
ตอนนี้ค่ะทีมงานรายการคนกู้ภัยได้มาถึงจุดเกิดเหตุนะคะอุบัติเหตุรถไฟชนกัน2ขบวนแล้วนะคะพื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นจุดกึ่งกลางนะคะระหว่างสถานีบ้านพระแก้วกับบ้านดอนกลางนะคะพอมาถึงนะคะเราจะเห็นนะคะว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกู้ชีพต่างๆนะคะได้ลำเลียงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุครั้งนี้ออกไปส่งยังโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าขบวนรถทั้งสองคันนั้นนะคะอยู่ในลักษณะของการวิ่งตามกันมาในรางเดียวกันแล้วก็คันท้ายนั้นนะคะคันหลังก็พุ่งเข้าชนด้านท้ายของคันด้านหน้าค่ะจนเกิดความเสียหายอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ที่เกิดเหตุพบรถด่วนพิเศษขบวนที่ 69 สายกรุงเทพหนองคายถูกรถด่วนพิเศษขบวนที่ 107 สายกรุงเทพเด่นชัยพุ่งชนท้ายตู้โดยสารรถด่วนพิเศษสายกรุงเทพหนองคายตกจากราง 3 ตู้ ส่วนหัวรถจักรของขบวนที่ 107 อยู่ในสภาพพังยับเยิน
ถ้าทางนู้นอ่ะ
รถด่วนมันมาถึงมันจอดอยู่ไงไอ้นี่ก็มายังไงก็ไม่รู้ใส่เต็มแม็กติ้มเลยตึ้ม
เออ เออ เออมาติ้มเลยติ้มเออ
ผมก็กระเด็นออกมาเลยโอ้โห
อ๋อคือเราจอดอยู่จอดเข้า
เพราะจริง
ไอ้นี่จอดชะลออยู่ฮะ
ท่าหรือไงครับ ชะลออยู่
ไอ้นั่นมันออกมาจากไหนก็ไม่รู้คงจะออกจากนู่นน่ะ
เอาน่ะออกผ่านมาจริงๆจริงๆไอ้คันหลังน่ะมันต้องรอสัญญาณรออะไรก่อนไม่น่าเขียวผ่านมาก่อนหรือเปล่ามันต้องแดงก่อนรออยู่
ใช่รอสัญญาณไม่น่าปล่อยมา
อืม
เพราะข้างหน้าเนี่ยข้างหน้ามีขบวนเนี้ยหนองคาย 69 อยู่
ทีนี้บุญเนี่ยว่ามีคนบาดเจ็บไม่มีตายนะ
ครับ
รายงานการตรวจสอบข้อเท็จจริงของการรถไฟแห่งประเทศไทยระบุว่าก่อนเกิดเหตุขบวนรถที่ 69 กรุงเทพหนองคายได้จอดฉุกเฉินตรงจุดเกิดเหตุเพราะระบบล้อมีปัญหาโดยส่งสัญญาณแจ้งเตือนผ่านทางสถานีมาบพระจันทร์ที่อยู่ก่อนถึงจุดเกิดเหตุแล้ว แต่พนักงานขับรถขบวน 107 กรุงเทพเด่นชัยที่วิ่งตามหลังมาจากสถานีรถไฟดังกล่าวกลับไม่หยุดรถทั้งที่เห็นสัญญาณเตือนแล้วจนพุ่งเข้าชนท้ายขบวนที่จอดอยู่กลายเป็นที่มาของอุบัติเหตุรถไฟชนกันในครั้งนี้
ตอนที่พี่มาถึงนี่คือวุ่นวายขนาดไหน
พอมาถึงที่เกิดเหตุปุ๊บ มีคนขับติดอยู่ภายในรถ
ค่ะ
มีอยู่คนเดียวครับที่ออกไม่ได้คืออยู่ช่วงตะแกรงติดอยู่
ตะแกรงที่เราเห็นห้อยๆลงมาตรงนั้นนะ
ครับจะอยู่ด้านในครับเราต้องใช้เครื่องตัดถ่างออกมา
อ๋อ
ยังยิ้มแย้มมาว่าสติเขายังดี เขาก็พูดบอกผมว่าถึงโรงพยาบาลพูดบอกผมว่า แขนพี่ขาด
เราใช้วิธีลำเลียงคนเจ็บขึ้นรถยังไงอะคะ
อันนี้ครับลำเลียงข้ามน้ำนี่เลยครับ
อ๋อก็คือใช้เปลใช้อะไรช่วยกันไป
แล้ว ใช้เปใช้บอร์ดเลยครับใช้บอร์ด
ผู้บาดเจ็บสาหัส2คนที่เจ้าหน้าที่และอาสากู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างเพื่อช่วยออกมาจากรถไฟคือพนักงานขับรถไฟและช่างเครื่อง และแม้ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้จะไม่มีผู้เสียชีวิตแต่ผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า 26 รายเจ้าหน้าที่และหน่วยกู้ภัยต้องช่วยกันลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงทั้งโรงพยาบาลภาชีโรงพยาบาลอุทัยโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชและโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา หลังจากที่ให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและดูแลผู้โดยสารที่เหลือเรียบร้อยแล้วทีมวิศวกรก็วางแผนหาทางจัดการกับความเสียหายที่เกิดขึ้น ระหว่างนั้นทีมงานรายการคนกู้ภัยจึงสำรวจความเสียหาย
นี่พอเราเดินมาจากจุดที่รถไฟทั้งสองขบวนชนกันนะคะขบวนคันข้างหน้านี้นะคะตู้โบกี้นะคะตะแคงลงมา3โบกี้ได้ที่นอนตะแคงอยู่อย่างนี้นะคะ เป็นตู้นอนเหรอพี่
ครับผมเป็นตู้นอนครับตู้เนี้ย
แต่ในนี้ไม่มีคนอยู่แล้วถูกปะคะ
ไม่มีแล้วครับผมช่วยออกหมดแล้วครับ
ตอนนี้ค่ะเราขึ้นมาสำรวจภายใน โบกี้ที่ได้รับความเสียหายนะคะพอเข้ามานะคะนอกจาก ที่นอนหมอนมุ้งคือเป็นอุปกรณ์เครื่องนอนต่างๆแล้วนะคะก็ยังเห็น ข้าวของเครื่องใช้ของผู้โดยสารบางส่วนนะคะที่ยังอยู่ในโบกี้นะคะมีอาหารมีขนมมีรองเท้านะคะ นี่อย่างพี่กู้ภัยเราเข้ามานี่เราต้องมาสำรวจ อะไรบ้างคะ
ก็ตอนมาสำรวจคนเจ็บ
ค่ะ
ว่ามีติดอยู่ตรงไหนบ้างอะไรประมาณนี้
ส่วนใหญ่เขาเจ็บ จากอาการแบบไหนบ้างถ้าเป็นตู้
แบบโดนกระแทกอะไรประมาณนี้ครับกระแทก
อ๋อ อย่างตรงนี้นะคะ เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่เราเห็นว่า ข้าวของนั้นกระจัดกระจายมากเป็นพิเศษแล้วก็ส่วนนี้ น่าจะหล่นมาจากตรงไหนสักแห่งหนึ่งนะคะที่ตรงนี้นี่กระจกแตกหมดเลยนะคะต่างจาก ห้องอื่นๆที่กระจกไม่ได้รับความเสียหายแต่ว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่เจ้าหน้าที่นะคะกู้ภัยแล้วก็ทีมกู้ชีพต่างๆที่เข้ามาช่วยเหลือ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะพยายาม ใช้อะไรบางอย่างทุบกระจก เข้ามาจากด้านนอกเพื่อที่จะ ช่วยเหลือลำเลียงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุครั้งนี้แล้วก็ติดค้างอยู่ในโบกี้คันนี้ออกไป ในจุดที่ปลอดภัยอะค่ะ
หลังจากที่ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและผู้โดยสารทั้งหมดออกจากขบวนรถไฟที่เสียหายเรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนแรกทีมช่างของการรถไฟไทยต้องใช้หัวรถจักรอื่นลากโบกี้ที่ไม่ได้รับความเสียหายของขบวนที่ 107 ออกจากจุดเกิดเหตุออกไปอีกทางเพื่อที่จะเปิดทางให้รถด่วนพิเศษช่วยอันตรายบางซื่อหรือขบวนรถกู้ภัยม้าเหล็กที่มีทั้งเครนและอุปกรณ์ขนาดใหญ่เข้ามายังจุดเกิดเหตุได้
หลังจากที่นำตู้โบกี้รถไฟที่ได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุครั้งนี้เพียงเล็กน้อยนะคะทั้ง7โบกี้ออกไปไว้ที่สถานีพระนครศรีอยุธยาเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เรากำลังอยู่ระหว่างการรอเก็บกู้หัวรถจักรแล้วก็โบกี้รถไฟที่ได้รับความเสียหายที่เหลืออยู่ตรงนี้ค่ะ
ภารกิจต่อจากนี้คือปฏิบัติการกู้ซากหัวรถจักรและโบกี้ที่ตกรางซึ่งจะเป็นหน้าที่ของทีมกู้ภัยม้าเหล็กจากชุมทางบางซื่อ ซึ่งหนึ่งในจำนวนชุดปฏิบัติการพิเศษของรถไฟที่มีทั้งหมด2ชุดหลักคือที่บางซื่อกรุงเทพมหานครและที่ชุมทางทุ่งสงนครศรีธรรมราชหากเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้รถไฟหรือทางรถไฟเสียหายจนไม่สามารถสัญจรได้ตามปกติและเป็นเหตุที่ช่างเครื่องประจำขบวนรถไฟหรือสถานีใกล้เคียงไม่สามารถแก้ไขได้ไม่ว่าเหตุนั้นจะเกิดบนรางรถไฟในพื้นที่ไหนทีมกู้ภัยม้าเหล็กซึ่งเป็นทีมงานช่างและวิศวกรผู้เชี่ยวชาญของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่พร้อมเข้าปฏิบัติภารกิจทันทีตลอด 24 ชั่วโมงเมื่อได้รับการร้องขอและจะปฏิบัติภารกิจจนกว่าจะสามารถเปิดทางรถไฟได้
ตอนนี้นะคะทีมกู้ภัยม้าเหล็กกับเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยนะคะที่มาช่วยในอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะก็กำลังสำรวจสภาพที่เกิดเหตุนะคะว่าหัวรถจักรนะคะว่ามีความเสียหายมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ลักษณะของการวางตัวการตั้งตัวของหัวรถจักรนะคะเพื่อที่จะเอาข้อมูลนี้แหละค่ะไปประเมินค่ะว่าจะกู้หัวรถจักรนี้ขึ้นมาอยู่บนรางได้อย่างไรแล้วก็จะนำออกจากพื้นที่นี้ได้อย่างไรค่ะ ประเมินเบื้องต้นนี้งานนี้นี่ยากไหมพี่
ไม่ยากก็
ใช้เวลานานไหมอ่ะท่าทาง
ก็ดูแล้วก็ไม่ก็พอใช้เวลา
แล้วอย่างตอนนี้นี่ดูแล้ว มีข้อมูลอะไรยังไงบ้าง
โอเค เดี๋ยวมันจะยกกันตัวเนี้ย
อันนี้มันคือส่วนไหนของรถไฟอะคะเนี่ย
อุปกรณ์ไฟฟ้าตู้ไฟฟ้าเนี่ยแล้วระบบ
ช่วงหัวช่วงต้นเลย นี่ตอนนี้นะคะทีมกู้ภัยม้าเหล็กค่ะกำลังวางแผนร่วมกันกับทีมกู้ภัยในพื้นที่นะคะว่าจะต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนะคะในการทำให้ชิ้นส่วนที่เสียหายนะเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะง่ายต่อการขนย้ายออกไปจากพื้นที่บริเวณนี้ค่ะนี่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะคะที่ถูกระดมมาจาก พื้นที่โดยรอบค่ะ
ต้องใช้
ก็คือเราก็ต้องช่วยกู้ภัยม้าเหล็กด้วย
ใช่ใช่ใช่ผมก็คือ
ให้บกร
แสงสว่างแล้วก็พวกอุปกรณ์บางอย่างครับที่ต้อง
ให้ปาเมฆก็ได้
ค่ะ
ช่วยเหลืออยู่
เพราะอะไรคะเพราะชิ้นมันใหญ่หรือว่ายังไง
ครับบางทีมันเป็นช่วงพวกสายไฟอุปกรณ์เขาจะไม่มีก็จะตัด เขาร้องขอมาเราก็ต้องอยู่ช่วย อ๋อตรงนี้
ในขั้นตอนนี้ทีมกู้ภัยม้าเหล็กต้องขอรับการสนับสนุนอุปกรณ์ตัดถ่างจากทีมกู้ภัยในพื้นที่เพื่อตัดชิ้นส่วนของตู้ไฟซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของหัวรถจักรเนื่องจากชิ้นส่วนนี้มีขนาดใหญ่และเชื่อมต่อกันหลายส่วน หากแยกเป็นชิ้นๆที่มีขนาดเล็กลงก็จะทำให้การทำงานในขั้นตอนต่อไปสะดวกอย่างมากขึ้น
กู้ยังไงคะเหตุการณ์
คันนี้ก็จะ เอาปั้นจันยกแล้วก็วางบนแคร่ตัวเนี้ยเขาเรียกแคร่ตรงที่มีล้อมีอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยกมาก็วางบนแคร่แล้วลากออกไป
ค่ะ
ตัวรถจักรก็จะวางบนแคร่ได้ก็จะลากออกไปเก็บต่อ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวเก็บออกไปหมดเนี่ยฮะ
ตัวที่ตะแคงอยู่
ที่ตะแคงอยู่ก็กลับตั้ง หรือไม่ก็เบี่ยงออกไปถ้าตั้งตรงไหนตั้งได้ก็ตั้งตรงไหนที่มัน เกะกะสองทางเพราะว่าปั้นจันเรามีตัวเดียวมันเข้าไม่ถึงเนี่ยก็เอาไปไว้ข้างทางก่อน
การจัดการกับซากรถไฟต่อจากนี้จะเร่งดำเนินการนำหัวรถจักรของขบวนนี้ออกมาและภารกิจถัดไปคือการยกตู้โบกี้ของขบวนที่ 69 ที่ถูกชนท้ายจนตกรางขึ้นมาวางให้ตรงบนรางก่อนที่จะนำออกจากจุดเกิดเหตุเพื่อซ่อมบำรุง หลังจากนั้นภารกิจการยกตู้โบกี้ขบวนที่ 107 ก็เริ่มต้นขึ้น แต่ภารกิจการยกโบกี้ขบวนที่ 107 นี้ซึ่งเป็นโบกี้แรกที่ทำการกู้ไม่สามารถทำได้โดยง่ายและต้องเจอกับอุปสรรคสำคัญเพราะไม่สามารถแยกหัวรถจักรของขบวนที่ 107 ที่เสียหายออกจากโบกี้ที่ติดอยู่กันได้
ดึงไงก็ไม่ได้ต้องเอาห่วงออก
เฮ้ยไม่ได้ก็เอาแฉลงมาดิ
สำหรับภารกิจการยกโบกี้แรกนะคะที่ยังไม่สำเร็จแล้วก็เรา รอเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะทีมกู้ภัยม้าเหล็กบอกว่าปัญหาสำคัญตอนนี้ก็คือตะขอที่เกี่ยวโบกี้กับ หัวรถจักรอะค่ะมันยังไม่สามารถหลุดออกจากกันได้ซึ่ง จุดนี้ค่ะก็เป็นอุปสรรคสำคัญในการที่ทำให้เรายังไม่สามารถยกโบกี้ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ขึ้นมาตั้งบนรางได้สำเร็จตามที่คาดไว้นะคะเขาบอกว่างานนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดค่ะ
อุปสรรคที่เกิดขึ้นจากตะขอหรือขอพ่วงที่เกี่ยวตู้โบกี้กับหัวรถจักรนั้นกลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับภารกิจกู้รถไฟของทีมกู้ภัยม้าเหล็กครั้งนี้เพราะขอพ่วงนั้นผิดรูปจากแรงกระแทกขณะพุ่งชนท้าย ทีมกู้ภัยม้าเหล็กพยายามใช้เครนยกหัวรถจักรที่เสียหายตั้งขึ้นพร้อมๆกับทำให้เกิดการขยับตัวของขอพ่วงเพื่อให้ใช้เครื่องมือช่างปลดขอพ่วงนั้นให้หลุดออกจากกัน
พี่คะถังแก๊สเอามาทำอะไรเอ่ย
ส่วนประกอบของพวกเนี้ยครับ
อ๋อนี่ต้องใช้แก๊สตัดเลยเมื่อกี้เราขยับแล้วมันไม่ได้อะคะ
ไม่ออกครับ
ดูแล้วยาวไหมพี่งานนี้ ยิ้มเลยไม่หมูเลย พอมีถังแก๊สมานี่นะคะทีมกู้ภัยม้าเหล็กบอกเลยค่ะว่างานนี้ไม่หมูเพราะว่าเครื่องตัดถ่างทำไม่ได้ขยับแล้วงัดแล้วทำไม่ได้ต้องใช้แก๊สมาตัด แล้วก็เหล็กตรงที่เป็นขอพ่วงเป็นข้อต่อระหว่างโบกี้กับหัวรถจักรนะคะก็มีความหนาพอสมควรทีนี้ไม่รู้ว่าวิธีนี้จะได้ผลหรือเปล่า
หลังจากใช้ความพยายามอยู่นานแต่ก็ไม่เป็นผลจนท้ายที่สุดทีมกู้ภัยม้าเหล็กและทีมวิศวกรการรถไฟเห็นตรงกันว่าต้องใช้วิธีการตัดขอพ่วงให้ขาดออกจากกันด้วยความร้อนสูงจากแก๊สแม้วิธีนี้จะทำให้เสียขอพ่วงรถไฟไปแต่ก็เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้หัวรถจักรหลุดออกจากโบกี้รถไฟได้
ไม่ขาดมันมีสลักกลางด้วยมีน็อตด้วย
ตัดให้มันโดนสลักกลางเพื่อ
มันน็อตมีน็อตกลางด้วย
แข็งมากมันแข็งมาก
แข็งเอาไปตัดหัวเลย
เพราะว่าตัดโน่นดีกว่าตัดโน่นดีกว่า
ตัดคอเลยน้อยน้อยตัดคอเลย
ตัดคอละตัดคอ
ตัดคอเลยตัดได้ทุกวัน
เอามันเหล็กรอนะเหล็กรอมัน ถึงทางโน้นมันก็ยังเหลือเยอะ
กว่าที่ทีมกู้ภัยม้าเหล็กและทีมกู้ภัยในพื้นที่จะช่วยกันตัดขอพ่วงของหัวรถจักรและโบกี้รถไฟออกจากกันได้ก็ใช้เวลาตั้งแต่ตี 4จนถึง6 โมงเช้าเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่ใช้เวลายาวนานมากที่สุดครับ
ภารกิจของอาสาและทีมกู้ภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมกู้ภัยม้าเหล็กนั้นยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ ติดตามกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ช่วงหน้าทีมภาคสนามของเรายังคงเกาะติดปฏิบัติการกู้รถไฟในครั้งนี้
ในส่วนนี้นะคะก็ใช้วิธี
ต่อกันแบบข้ามวันข้ามคืน เพราะเมื่อแยกหัวรถจักรออกจากตู้โบกี้ได้แล้ว ทีมกู้ภัยม้าเหล็กยังจะต้องกู้โบกี้ที่เอียงและตกรางทั้งหมดออกจากรางรถไฟให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ
รางรถ